รางวัลนะคะผู้เข้าชิงรางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม พิธีกรแห่งปีมีดังต่อไปนี้ค่ะ
พิธีกรแห่งปี กรรชัยกำเนิดพลอย
ขอล้างตานะตบกันหน่อยนะนะจะฟ้องอยู่นะครับเขาก็จะโกรธที่ว่าเฮ้ย ทำไมถึงไม่นำเสนอในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการ
แมทธิวดีน
ขอเสียงปรบมือให้ช่อฟ้าช่อแสงทิพย์
ไดอาน่าจงจินตนาการ
เพื่อที่จะมาท้าประลองฝีมือกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยอย่างเชฟลึก
ณวันนี้เราอยู่ในจุดที่น้อง ยี่สิบห้า คนนั้นมอง
คนึงนิดจักรสมิทธานนท์
บอกเลยว่าเรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่ามันจะมีของปลอม
เราก็แบบเอ๊ะไปนั่งเล่นกับน้องเกิดน้องแกะอะไรกันมา
ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์
ต่อให้เขานอนพงาพงาเขาก็จะลุกขึ้นมาทำงานศิลปะต่อชอบทานไหมครับ
ชอบค่ะ
จริงหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้รับรางวัลพิธีกรแห่งปีได้แก่ คุณกรรชัย กำเนิดพลอยค่ะ
อุ้ย พิธีกรแห่งปีกันกรรชัยกำเนิดพลอย
อืม เอาจริงๆนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ ตื่นเต้นกว่าสัมภาษณ์คนในรายการโหนกระแสสินะครับ คือ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ก็ ฝ่าฟันเรื่องราวของ การดำเนินชีวิตมาเยอะนะฮะตั้งแต่เป็นนักแสดงนะครับจนกระทั่ง เอ่อเข้ามานะครับ ผมยังไม่เคยขอบคุณบุคคลท่านนี้เลยที่ทำให้ผมมีชีวิตในวันนี้ในมุมของความเป็นพิธีกรนะครับ คุณไก่วรายุฑวิรินทจินดานะครับ คือถ้าไม่มีคุณคนนี้ผมคงไม่ได้อยู่ในเส้นทางของการเป็นพิธีกร นะครับก็ ดีใจนะครับที่วันนี้เนี่ยได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้รับรางวัลของ ไนน์เอ็นเตอร์เทนนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลที่ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดได้ไปเนี่ยน่าจะเป็นความภาคภูมิใจ และแน่นอนครับว่าอีกสามท่านที่ผม อยากจะพูดถึงนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ คำสอนดีๆของทั้งสามท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ อาต๋อยไตรภพลิมพัฒน์นะครับ แก สอนผมเป็นคนแรกว่าการเป็นพิธีกรที่ดี คุณต้องทำงานให้เป็น W อย่าทำงานเป็นตัว M นะครับ W คืออะไร เริ่มต้นรายการคุณต้องสูง แล้วคุณผ่อน กลางรายการคุณต้องสูง แล้วก็ผ่อน และจบรายการคุณต้องสูง มันจะเป็น W สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยยึดถือมาตลอดนะครับ ท่านที่สองนะครับ พี่ตาปัญญานิรันดร์กุลนะครับ ขอบคุณนะครับที่ สอนผมอยู่ตลอดเวลาว่าหนุ่มการเป็นพิธีกรที่ดี คุณต้องฉกฉวยเรื่องราวกลางอากาศให้ได้ อะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่หน้าคุณ คุณต้องหยิบมาเป็นคอนเทนต์ให้ได้ทั้งหมด และคนสุดท้ายครับ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับ บุคคลท่านนี้คือบุคคลที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะท่านพยายามที่จะบอกผมว่า หนุ่มเอ้ย จงจำไว้นะว่าการเป็นพิธีกรที่ดี คุณต้องเป็นตัวคุณให้มากที่สุด อย่าเป็นคนอื่น ไม่มีใครเป็นคุณได้ และคุณก็เป็นคนอื่นไม่ได้ คุณต้องเป็นตัวคุณเอง ทั้งหมดนี้ผมคงต้องขออนุญาตนะครับ ยกรางวัลนี้ให้กับทั้งสามท่านนะครับรวมถึงพี่ไก่วรายุฑอีกท่านหนึ่งนะครับ